ส่งกำลังใจให้เจมส์ภรรยาเชนธนา ก่อนหน้านี้สร้างความฮือฮาอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว หลังจากที่ดาราหนุ่มดังเชนธนา ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าภรรยาสาวอย่างเจมส์กำลังตั้งท้องลูกแฝดถึงสามคน หลังจากที่มีลูกชายลูกสาวด้วยกันมาแล้วสองคน ขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ลูกห้าท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและเหล่าแฟนๆแห่แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดคุณแม่เจมส์ได้ออกมาโพสต์คลิปอินสตาแกรมส่วนตัวขณะที่ตนต้องนอนโรงพยาบาลโดยมีสามีคอยดูแลไม่ห่าง พร้อมระบุข้อความว่ายังไม่คลอดนะคะ พอดีคืนก่อนจะมีอาการท้องแข็งที่ถี่ช่วงตีสี่ถึงตีห้าพอปรึกษาคุณหมอคุณหมอบอกว่างั้นมา admit เถอะเฝ้าระวังกันที่โรงพยาบาลดีกว่า เพราะเป้าเรายังอีกเกือบสองเดือน ติดเครื่องตรวจ เอ็น เอส ที เกือบสามชั่วโมงเลย เพราะต้องขอดูว่ามดลูกบีบตัวไหม มีขึ้นมาทีนึง เลยยังรอดอยู่ ตอนนี้ใช้ชีวิตนิ่งๆช้าๆ งดเดินเยอะคุณหมอว่างี้ พอเข้าห้องพักเจอพี่พยาบาลพี่เขาขอทำทุกอย่างบนเตียงเลย ตู้อบที่ดีที่สุดคือในท้องคุณแม่นะคะ โห เจอประโยคเด็ดไป คนเฝ้าไข้น่ารัก ท่ามกลางผู้คนแห่ส่งกำลังใจให้คุณแม่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว